สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แคะข่าวครับผมประจำวันนี้วันที่ 5 เมษายนครับผม เข้าใกล้วันสงกรานต์แล้วนะครับผมมีแผนจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าผมและอย่าลืมนะครับผมเมาไม่ขับ 7 วันอันตรายป้องกันกันไว้ด้วยครับ
ครับผมนะฮะเจอกันแบบนี้นะครับ วันนี้วันศุกร์ดิ <laughs> เออ
วันนี้วันศุกร์เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมติดภารกิจทั้งผมทั้งคุณนัทก็ติดภารกิจวันนี้คุณนัทก็ติดภารกิจอีกวันหนึ่ง
ครับผมนะครับผมก็เลยต้องมาลงมาอีกแล้ว
นะครับ
<laughs> นะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เข้มข้นมากนะครับ ในสภานะฮะกับการอภิปรายนะครับ แบบไม่ลงมตินะครับ
ครับ
ตามมาตรา152ของฝ่ายค้านนะ
ครับ
ซึ่ง ผ่านมาอย่างดุเดือดนะฮะมีการตอบโต้กันไปมาระหว่างทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะครับ ก็
ครับ
แข่งขันอย่างเต็มที่ นะ ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ฮะ
อ่ะเอาล่ะ อ่ะว่าแล้วพูดถึงกันเลยดีกว่า <laughs>
อืม
นะครับ ซึ่งหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับรับคำร้องนะครับ เพื่อยุบพรรคก้าวไกลของกกต.เนี่ย นะคุณพิธานะฮะซึ่งเป็นคนปิดงาน <laughs>
ครับ
เขาอภิปรายเป็นคนสุดท้ายนะครับ ก็ เขาบอกว่าขอเริ่มต้นด้วยพูดถึงความในใจเล็กน้อยว่า7 เดือนที่ผ่านมา ตนไม่เคยเสียใจเลย
อืม
นะฮะตนไม่เคยเสียใจเลย ในที่ตนไม่ได้เป็นพวกที่ไม่ได้บริหาร นะครับ
ครับ
คือ ถึงแม้จะชนะเลือกตั้งสามารถรวมเสียงได้ถึง312เสียง
อืม
แต่ก็ไม่ได้น้อยไปกว่า314ที่ท่านมีเลย ไม่เคยเสียใจด้วยที่มาเป็นฝ่ายค้าน
อืม
เพราะตนก็เชื่อว่าเป็นฝ่ายค้านนั้นมีความสำคัญต่อระบอบประชาธิปไตย
อืม
การเป็นฝ่ายค้าน ก็ เป็นสามารถทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ คุณค่าของประชาธิปไตยไม่ได้วัดอยู่ที่รัฐบาลนั้นมีอำนาจเบ็ดเสร็จแค่ไหนแต่อยู่ที่ฝ่ายค้าน
ครับ อืม
แทนแอคทีฟแค่ไหน ผมไม่เคยเสียใจด้วยว่าในการอภิปรายครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตทางการเมืองของผม ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องความลับอะไร ทุกคนทราบดีอยู่ว่าชีวิตทางการเมือง ของผมตอนนี้แขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ผมพร้อมที่จะเดินจากไปอย่างผู้ชนะ ไม่ได้มีติดค้างใจต่อไป ไม่เป็นไรติดค้างใจนะครับ และหลังจากนั้นก็พูดถึงรัฐบาลนะครับก็แน่นอน <laughs> อภิปรายรัฐบาลเนี่ยแหละ เขาบอกว่า อย่างที่ได้เห็นสสข้างๆผมที่อยู่รอบตัวผมก็รู้สึกเบาใจไม่ค้างคาอีกต่อไปและผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพรรคผมการยุบพรรคไม่ทำให้การเดินทางของประเทศไทยเปลี่ยนแปลงยิ่งยุบยิ่งทำให้เราไปถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำไป
อืม
อ่ะ และปูเข้าสู่การอภิปรายรัฐบาลฮะถึงไม่เสียใจแต่เสียดายจริงๆกับการรับฟังชี้แจงของคณะรัฐมนตรีเมื่อ2วันที่ผ่านมารู้สึกเสียดายโอกาสของประเทศไทยเสียดายเวลาที่ประเทศไทยต้องเสียไปเสียดายศรัทธาของพี่น้องประชาชนเสียดายคะแนนเสียงที่เคยให้ไปตั้งแต่จำความได้ไม่เคยโหวตพรรคอื่นนอกจากพรรคท่านแต่มาถึงวันนี้ความสเปะสปะความล่องลอยผมฟังแล้วไม่รู้ว่าวาระของรัฐบาลชุดนี้คืออะไรที่หาเสียงไว้ก็ไม่ได้ทำจนทำให้ผมรู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้ไร้วาระไร้วิสัยทัศน์ไร้ผลงาน
อืม
นะครับซึ่งคุณพิธาก็อภิปรายไป3ส่วนก็คือสรุปสสางและเสนอแนะนะครับสรุป
อืม ครับ
นะฮะสรุปก็คือเขากังวลว่าวิสัยทัศน์8หับของรัฐบาลเนี่ยก็คือความมืดแปดด้านของประชาชนจาก Ignite Thailand ที่ตั้งที่ปูกันใหญ่เลยนะจะกลายเป็น Darkness Thailand หรือเปล่า นะครับ
อืม
อ่ะซึ่งอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็อภิปรายกันไปจนจบนะครับปิดการอภิปรายของฝ่ายค้านไปนะฮะ ซึ่ง ก็แน่นอนไม่ลงมติอะไรนะครับก็เป็นการ บอกเป็นการเสนอแนะให้รัฐบาลว่ารัฐบาลควรทำอะไรทำอย่างไรต่อไป
อืม
นะครับผมอ่ะ แต่ก็ต้องลุ้นกันนะฮะ พรรคก้าวไกลจะถูกยุบหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่านั้น และถ้ายุบไปแล้ว พรรคใหม่จะชื่อก้าวใหม่จริงหรือไม่
อืม
<laughs>
อืม
นะฮะแต่ถ้าไม่ยุบก็จะคงเป็นก้าวไกลแต่ก้าวไกลหลังจากนี้จะเดินกันต่ออย่างไร
อืม นะฮะ
นะ
ต้องมาติดตามกันต่อไปกับเรื่องของการเมืองที่เข้มข้นอย่างนี้นะครับ
ครับ อ่ะมาดูเรื่องปากท้องนะฮะสำหรับชาวดีเซลทั้งหลายนะครับในที่สุดมันก็ต้องขึ้นนะฮะ
ครับ
<laughs>
เป็นเรื่องของการบังคับขึ้นนะครับผมหลังจากที่2วันก่อนหน้านี้นะครับผมวันจันทร์ ไม่แน่ใจว่าวันจันทร์วันอังคารขึ้นละ40สตางค์ของเบนซินและวันพุธนะครับผมขึ้นอีก40สตางค์นะครับผม2วันอีกแล้วนะครับ
ฮะ ฮะนั่นคือชาวเบนซิน <laughs>
ครับผมซึ่งผมบอกตรงนี้เลยว่าผมกำหมัดแน่นมากๆเลยนะครับ
ครับผมเดือดร้อนกันเป็นแถบเลยทีนี้ <laughs> อ่ะ ยัง
ครับ
ไงสิ <laughs>
ก็วันนี้นะผมวันที่5นะครับผมเมษายนนะครับ นายวิศักดิ์ครับผมวัฒน ทรัพย์ครับ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกล่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.ครับหารือถึงสถานการณ์น้ำมันดีเซลซึ่งราคาตลาดโลกยังคงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับผมจากสถานการณ์ที่ยังมีความไม่สงบจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับและสงครามในตะวันออกกลางส่งผลกระทบให้สภาพคล่องทาง
ครับ ครับ
ด้านของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
อืม
ของทางกบน.นั้นจึงจะได้มีการพิจารณา เพิ่มอัตราเงินกองทุนน้ำมันประเภทน้ำมันดีเซลนะครับผม 0.20 บาทต่อลิตรครับ จาก 4.57 บาทต่อลิตรเป็น 4.77 บาทต่อลิตรนะครับ ซึ่งทำให้ราคาขายปลีกครับผมน้ำมันดีเซลปรับขึ้น50 สตางค์ นะครับผมต่อลิตร เป็น
อืม
30.44 เกิน30 บาทแล้วนะฮะ <coughs> ทำให้
อืม
ราคาขายปลีกครับผมน้ำมันดีเซลปรับขึ้น50 สตางค์ เนาะ
ครับ
มีผลตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนนะครับผมเป็นต้นไปก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
ฮะ
ทางนี้การดำเนินการดังกล่าวครับผมเป็นไปตามมติของกบน.ครับเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2567 ครับและ ตามแผนวิกฤตการณ์ด้านราคาน้ำมันนะครับผม ด้านน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่งก็จะช่วยให้กองทุนน้ำมันนะครับผม มีสภาพคล่องดียิ่งขึ้นนะครับ
อืม
สำหรับ ประมาณการฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสุทธิครับณวันที่ 31 มีนาคม 2567 ครับผมมีค่าติดลบ 99,821 ล้านบาทแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันดิบน้ำมันติดลบ 52,729 ล้านบาท และก๊าซ LPG ติดลบ
อืม
47,092 ล้านบาทนะครับอย่างไรก็ตามครับผมการดำเนินการปรับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในกลุ่มดีเซลของกบน.นี้นะครับผมจะพิจารณาตามความเหมาะสมของช่วงเวลาเพื่อไม่ให้กระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนให้มันมากนักนะครับผม ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยก็มีการใช้น้ำมันดีเซลประมาณ71ล้านลิตรต่อวันนะครับ
อืม นะก็เพื่อเป็นการขนส่งนะครับเพื่ออะไรแล้วก็ผู้ใช้รถกระบะทั้งหลายเลย <chuckles> นะฮะ นะ
ครับ
แหม่ก็ ใครที่ติดตามราคาน้ำมันตลาดโลกนะฮะก็ดีเซลนี่ขึ้น3เหรียญนะฮะเมื่อวานเนี้ย
ครับ
โอ้โหอุ้มจะอุ้มกันยังไงอะเนาะกองทุนน้ำมันก็เกือบจะแสนล้านนะที่จะติดลบอะมันจะกลับมาแสนล้านอีกแล้วนะ
ครับ
เออ นะครับก็ต้อง อ่ะยอมเขาหน่อยเถอะ <chuckles> เขาตึงมาให้ตั้งหลายหลายเดือนเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมที่ตึงที่29 บาท 94 สตางค์อ่ะ เอ๊ะก็เอ้ยยังไม่ปีนี้นะก็หลายเดือนอยู่แต่ก็หลายเดือนอยู่นะครับอ่ะ เป็นกำลังใจให้กับ นะฮะ บริษัทขนส่งต่างๆนะครับแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยเอ้า มา อันนี้นะฮะ แคดเมียม
แร่แคดเมียมนะครับ
ครับ
รั่วไหล จากโรงงานไหนเนี่ย
รั่วที่นะครับ โรงงานที่สมุทรสาคร มีที่สมุทรสาครแล้วก็มีเพื่อที่จะไปตากก็มี นะครับซึ่งตอนเนี้ย มีเรื่องราวนี่อัปเดตแบบรายชั่วโมงอ่ะไปอีลุงตุงนางเต็มไปหมดเลย นะครับซึ่งมีทั้งหมด3แห่ง ซึ่งมีกากแคดเมียมแล้วก็กากสังกะสีที่อยู่ในบิ๊กแบ็ก
อืม
อยู่ประมาณ 1,500 ถุงนะครับหนักกว่า
อืม
15,000 ตันครับ
ครับ
ที่สมุทรสาครนะฮะซึ่งชาวบ้านก็แตกตื่นกันมากแล้วก็มีการตรวจพบนะคะก็มีการไปให้แพทย์ต่างๆไปตรวจของชาวบ้านปรากฏว่าเอ๊ะเหมือนมีสารแคดเมียมปนอยู่ในร่างกายหรือไม่ อันนี้น่าสงสัยนะครับ
อืม
ซึ่งแต่แรกเนี่ยก็มาจากกรรมาธิการอุตสาหกรรมของสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ มามีคนร้องเรียนมาว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดตากขายกากแร่สังกะสีแล้วก็แร่แคดเมียมที่ฝังกลบในตากจังหวัดตากเนี่ยให้กับบริษัทหนึ่งที่อยู่ในสมุทรสาคร
อืม
นะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงเนื่องจาก กากแร่สังกะสีและแคดเมียมเป็นสารอันตรายนะฮะ
อืม
นะครับซึ่ง การขนย้ายจากบ่อฝังกลบจากตากไปสมุทรสาครนะครับมันทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบทางสุขอนามัย เพราะการเก็บสารเคมีดังกล่าวในถุงบิ๊กแบ็กเนี่ย นะฮะมันอาจจะมีพวกกลิ่นไง มันมีกลิ่นที่มันส่งผลกระทบถึงมันเข้าสู่มันทำให้เราเข้าสู่เข้าร่างกายอ่ะมันสูดเข้าไปอะไรเงี้ย มันจะเข้าร่างกายไป นะฮะ
อืม
ซึ่งวันที่4 เมษายนนะครับนายผลดำธรรมนะฮะผู้ว่าสมุทรสาครแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับก็ตรวจสอบบริษัทในพื้นที่พบกากแร่แคดเมียมจากจังหวัดตากเข้ามาเก็บไว้จริงครับ
ครับ เอ้ารอ
จริงครับ และไปดูรายละเอียดของบริษัทนะครับตรวจสอบมาพบว่าได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการโรงงานเกี่ยวกับการหล่อและหลอมโลหะประเภทต่างๆ3โรงงาน จากการตรวจสอบพบว่าแห่งแรกมีกากแคดเมียมและสังกะสีอยู่ในถุงบิ๊กแบ็กสีขาว
อืม
13,000 ถุงขอไป 1,300 ถุงและนอกโรงงานอีก100 ถุงแห่งที่2อยู่ที่เดียวกันพบกากอลูมิเนียมภายในโรงงานมีแคดเมียมและสังกะสีอยู่นอกโรงงาน9ถุงและแห่งที่3เจอแคดเมียมและกากสังกะสี227ถุงในโรงงานครับ ซึ่งเมื่อพบแล้วเจ้าหน้าที่ก็ย้ายกันไปให้หมดเลยรวม 15,000 ตันนะครับซึ่งกรมควบคุมมลพิษนะครับตรวจสอบพบว่ากากแคดเมียมและสังกะสี
อืม
มีการผสมด้วย ปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ 30% เพื่อทำลายฤทธิ์และอยู่ในสถานะแข็งตัวหากเก็บไว้ในสถานที่มิชิดและไม่มีการชำระล้างจะไม่ก่อให้ เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นะครับ
อืม
ส่วนสำนักงานสาธารณสุขนะครับของสมุทรสาครร่วมกับโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับก็ตรวจสุขภาพพนักงานในโรงงาน 11 รายเป็นคนไทย 8 ต่างด้าว 3 นะฮะ ซึ่ง ซักประวัติตามแบบฟอร์มนะครับการสัมผัสสารโลหะ หนักแคดเมียมเบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติ แล้วก็มีการตรวจร่างกายแล้วก็เก็บปัสสาวะส่งตรวจหาสารแคดเมียมนะครับซึ่งจะทราบผลภายใน1
อืม
สัปดาห์
อืม
นะแล้ว นอกจากนี้นะครับก็หาผู้ได้รับผลกระทบก็คือชาวบ้านละแวกใกล้ๆโรงงานนี่แหละ ว่าเฮ้ย
ครับ
มีอาการข้างเคียงที่เกี่ยวกับแคดเมียมหรือเปล่า นะครับ ซึ่งทางควบคุมมลพิษก็เก็บตัวอย่างน้ำในโรงงานแล้วก็ โดยรอบบริเวณโดยรอบไปนะฮะแล้วก็ตรวจ หาสารก็รอทราบผลใน2 อาทิตย์เช่นกัน นะฮะ
อืม
ซึ่ง
โอ้โห
ต่อมาอันนี้ยาวมากเรื่องนี้ยาวมากมัน 2-3 วันนี่อัปเดตกันเป็นรายชั่วโมงอ่ะคุณ <laughs>
อือฮึเพราะว่าสารมันหลุดรั่วมาเนาะ
นะฮะ ใช่สารมันรั่วมามันเรื่องใหญ่มากนะเนี่ย
อืม
ต่อมาผู้ว่าสมุทรสาครก็ลงนามเลยฮะประกาศกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ. ห้ามไม่ให้ใครเข้าไปอยู่อาศัยเลย
อืม
หรืออยู่ในพื้นที่ของโรงงานบริษัทนี้นะครับอันนี้บอกชื่อได้เลยเพราะอยู่ในเอกสารราชการและ J&B
ครับ
Metal จำกัด
อืม
นะฮะอยู่ในสมุทรสาครเป็นเวลา90 วันนับตั้งแต่วันประกาศนี้เป็นต้นไป พร้อมย้ำว่า
อืม
ไม่ใช่ประกาศภัยพิบัติฉุกเฉินหรือประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัยแต่
อืม
อย่างใดครับ <laughs>
ครับ
ไม่ใช่ประกาศฉุกเฉินนะแต่ประกาศให้ออกไปจากพื้นที่นั้นก่อน <laughs> เวลา90 วันเพราะว่าสารแคดเมียมมันยังฟุ้งอยู่อ่ะ
อ่า ใช่
นะครับตรงนี้อันตรายนะฮะ ซึ่งจากการขนย้ายพบว่าโรงงานถลุงแร่สังกะสีที่ตากเนี่ยขายกากแคดเมียมและกากสังกะสีให้กับโรงงานที่สมุทรสาคร ซึ่งได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการหลอมโลหะอลูมิเนียมใส่ถุงบิ๊กแบ็ค 15,000 ตัน
อืม
เขาเริ่มขนส่งตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วครับ
อ่าฮะ
ใช้เวลา3 เดือนเพื่อนำมาหลอมหรือขายต่อ
ครับ
นะ ซึ่ง กรมขนส่งทางบกนะฮะ อันนี้พูดถึงการ ขนส่งแหละว่าไอ้ 15,000 ตันเนี่ยเราต้องขนส่งเท่าไหร่ส่งกี่เที่ยว <laughs>
ครับ
นะฮะ ซึ่งกรมขนส่งทางบกนะคะกำหนดน้ำหนักบรรทุกของแต่ละประเภทนะคะโดยรถบรรทุกชนิดต่างๆต้องขนย้ายถ้าหากจะย้ายแคดเมียม 15,000 ตันนะคะ หากคุณใช้รถ4 ล้อ คุณต้องบรรทุกไม่เกิน 9.5 ตันต่อครั้ง
อืม
ซึ่งหารกับ 15,000 นั่นจะเท่ากับประมาณ 1,579 เที่ยว นะ
อืม
ถ้า6ล้อต้องไม่เกิน15ตันแสดงว่า 10,000 เที่ยว10ล้อ25ตันก็600เที่ยว แล้วก็22ล้อ6เพลา50ตันครึ่ง297เที่ยว
อืม
นะครับ อะไรอย่างนั้น นะ อ่ะนั่นแหละตอนซึ่งล่าสุดนะครับทางปภ.ก็คือสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของสมุทรสาครเนี่ยนะครับเขาตรวจสอบแล้วนะครับปรากฏว่า
อืม
ยังไม่พบการรั่วไหลของแคดเมียมอยู่ที่อยู่ในพื้นที่โรงงาน
ครับ
นะครับ ด้านตัวอย่างจากแหล่งน้ำก็ยังรอผลอยู่นะฮะ1สัปดาห์ นะคะแต่ว่ามีการระบุว่าเป็นกากผสมซีเมนต์อยู่ในสถานะแข็งตัว
ครับ อืม
และไม่อันตรายหากเก็บมิดชิดและไม่มีการล้างใดๆทั้งสิ้น
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่ง โดยนะฮะรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับมีคำสั่งให้อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย กำชับและจัดให้มีการนำกากแคดเมียมและก็สังกะสีที่อยู่ในบริษัทนั้นเนี่ยคือต้นกำเนิดภายใน7วันฮะ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบของบริษัทนี้ด้วยนะว่าหากมีกากแคดเมียมและกากสังกะสีอยู่ในโรงงานและอยู่ในความครอบครองของบริษัทเนี้ย
อ่า
นะครับอ่ะก็เก็บให้หมดนะครับซึ่งเขาบอกว่าเจอแล้ว 2,440 ตัน
อืม
นะครับและยังจัดให้มีการจัดเก็บกากแคดเมียมและก็สังกะสีที่แหล่งกำเนิดต้นทางและก็ดำเนินการฝังกลบตามข้อกำหนดในรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EA ให้แล้วเสร็จภายใน15วัน
ครับ
แล้วก็มอบหมายให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมร่วมกับตำรวจจากกองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสืบสวนหาความจริงว่ากากแคดเมียมและก็สังกะสีที่เหลือเนี่ย ที่ระบุว่าได้ขนย้ายออกจากแหล่งกำเนิดต้นทางประมาณ 15,000 ตันว่ามีการขนส่งไปที่อื่นหรือไม่
อืม
นะฮะอ่ะนั่นคือล่าสุดนะที่อัปเดตออกมาว่าเฮ้ยกากแคดเมียมกับสังกะสีนี่ที่รั่วอยู่เนี่ยก็มาเป็นแบบนี้นะที่
อืม
สรุปก็คือไม่อันตรายมากเพราะว่าทำสถานะไม่เป็นของแข็งอยู่ ถาเก็บมิดชิดแล้วไม่มีใครไปยุ่งกับมันก็ยังถือว่าปลอดภัย
อ๋อโอเค้
นะครับแต่ถ้าถามว่าแคดเมียมมันคืออะไรล่ะ <laughs> ใช่ไหม หลายคนอาจจะ ฟังได้ยินครั้งแรกเอ๊ะเดี๋ยวนะแคดเมียมคืออะไรแล้วเขาไปทำอะไรตรงนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ แคดเมียมนะครับเป็นแร่ธาตุที่มีสูตรเคมีก็คือ CD โลหะสีเงินขาว นะฮะ
อืม
แวววาวเป็นน้ำเงินจางๆไม่มีกลิ่นเป็นเนื้ออ่อนบิดโค้งงอได้และถูกตัดง่ายด้วยมีดมักอยู่ในรูปแท่งแผ่นเส้นลวดหรือเป็นผงเม็ดเล็ก สามารถทำปฏิกิริยาเคมีทางรุนแรงกว่าสารที่ให้ออกซิเจน นะครับ และแคดเมียม ต่อต้านการสึกกร่อนได้อย่างดีครับจึงนำไปฉาบผิวโลหะต่างๆในทางอุตสาหกรรมเช่นเหล็กเหล็กกล้าทองแดงอะไรพวกนี้ โดยทั่วไปก็นำไปชุบโลหะผสมทองแดงบ้างนิกเกิลบ้างทองคำบิสมัทรวมถึงใช้เป็นขั้วไฟฟ้าในแบตเตอรี่ชนิดที่เติมประจุใหม่ได้ด้วยครับ นะ ซึ่งแคดเมียมพบได้ที่ อาหารในน้ำในเหมืองและในส่วนน้ำทิ้งหรือน้ำเสีย
อืม
หรือสีที่ผสมที่ใช้กับบ้านหรืออาคารได้ด้วย นะฮะไปง่ายๆฮะเจอใน วัสดุก่อสร้างเป็นหลัก นะครับ
อืม
แต่แคดเมียมนี่อันตรายมากเพราะมันสามารถเข้าผ่านระบบทางเดินระบบหายใจได้เลยและระบบทางเดินอาหารด้วย ก็คือเราสามารถสูดมันได้และกินมันได้ด้วย <laughs> นะฮะ แต่อย่าไปทำเชียวถ้าเราเผลอสูดหรือเผลอกินเข้าไปขึ้นมานะฮะ ไม่รู้แหละมันจะปนเปื้อนยังไงก็ตาม
อืม
นะครับมันก็จะหมุนเวียนโลหิตกับจับกับโปรตีนอัลบูมินแล้วก็ส่งไปที่ตับทำให้มีอาการอักเสบที่ตับและบางส่วนของแคดเมียมจะจับตัวกับโปรตีนอีกชนิดหนึ่งหรือว่าเมทาโลโทนิน
อืม
ไปผสมกับตับและไตแล้วก็ขับออกทางฉี่หรือปัสสาวะ นะครับ ซึ่งแคดเมียมจะอยู่ในตัวเราใช้เวลากว่าจะขับออกมาใช้เวลา20ปีฮะ
โห
20ปีนี่นานมาก
ยาวนานเลยนะ
ใช่
อืม
นะครับแต่ออกได้ไม่หมดนะฮะออกได้ครึ่งเดียว
อ๋อมันครึ่งชีวิตนี่
ใช่มันเป็น half life ฮะ
กดครึ่งชีวิต
ครึ่งชีวิต
เออ
เพราะนั้นทุก20ปีมันจะออกทีละครึ่ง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 
อืม
นะครับ ซึ่งถ้าสูบไปมากๆจะมีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งต่างๆเช่นมะเร็งปอดไตต่อมลูกหมากตับอ่อน นะฮะแล้วก็มีรายงานที่ผู้ป่วยกินข้าวที่เพาะปลูกจากแหล่งที่ดินที่มีแคดเมียมปนเปื้อนเนี่ย จะมีอาการโรคกระดูกพรุนและกระดูกมีการเจริญที่ปกติรวมถึงโรคอีไตอีไตครับ
อืม
นั่นแหละ อันนี้คืออันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็ปิดไม่ให้เข้าและไม่ให้อยู่อาศัยและ
ครับ
<laughs> ก็คือไม่มีใครยุ่งตรงนั้นแล้วเพราะนั้นทุกคนสบายใจได้นะครับแต่กังวลอย่างเดียวคือแหล่งน้ำที่มันจะไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันต่อ
ครับ
นะว่ามันจะปนเปื้อนหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับแคดเมียมนะฮะอ่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ อ่ะ
ครับผม
มา
มาดูกับข่าวต่อไปดีกว่าผมกับเหตุการณ์ที่ตอนนี้ยังเป็น ช่วงที่ยังเป็น after shock อยู่นะครับผม
ครับ
ก็คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวจากที่ประเทศไต้หวันนะครับผม โดยที่เจ้าหน้าที่พบว่าเสียชีวิต10เสียชีวิตรวมนะพบผู้ประสบเหตุนะครับผม เสียชีวิต10รายและก็บาดเจ็บ 1,099 รายครับผมแล้วก็มี after shock อยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
โดยในวันนี้ครับผมความคืบหน้าครับผมเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 7.4 นะครับผมเขย่าเมืองไต้หวันประเทศไต้หวันนะครับผมรุนแรงที่สุดนะครับในรอบ 25 ปีเมื่อเช้าวันที่ 3 เมษายน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย 10 คนครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมบริเวณทางเดินป่าที่พังเสียหายในห้วนเลี่ยนนะครับผมขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับ
ครับ
ขณะที่ตัวเลขผู้บาดเจ็บยังคงอยู่ที่ 1,099 คนครับ อีกด้าน มีข่าวดีจากเจ้าหน้าที่ช่วยนะครับคนที่ติดอยู่ในอุโมงค์และภูเขาระหว่างเกิดเหตุแผ่นดินไหว ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ยังมีรายงานผู้สูญหายอีก34คน ด้านผู้ประสบภัยครับผมยังอาศัยอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราวครับผมหลังจากที่หลายคนไม่กล้ากลับเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านเรือนนะครับผมท่ามกลางการเดินหน้ากับภารกิจรื้อถอนอาคารของเจ้าหน้าที่นะครับผม
ครับ
ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินกลางไต้หวันระบุว่าพบแผ่นดินไหวตรวจพบแผ่นดินไหวซ้ำนะครับผมหรือ after shock นะครับในไต้หวันแล้วมากกว่า300ครั้งซึ่งหน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของทางไต้หวันนะครับ คาดการณ์ว่าไต้หวันอาจจะเผชิญ กับ after shock นะครับผมขนาด7แมกนิจูดนะครับภายในช่วง30วันนี้นะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ขอแสดงความเสียใจกับต่อผู้ประสบภัยเหตุการณ์แผ่นดินไหวในไต้หวันด้วยนะครับผมส่วนอื่นก็ขอให้ปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย
เจอกันตลอดอะ
อืม
ตลอดนี่คือจะเจอตลอดเลยนะ
อืม Aftershock นี่มาเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานยังมีไอเนี่ย
อืม
เห็นเกิดที่ญี่ปุ่นอีกอะ
ใช่
เอออันนี้น่ากลัวมากนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะฮะที่เหลืออยู่นะ
ครับ
อ่ะเอาล่ะ อันนี้เป็นเรื่องน่ายินดีของชาวกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ
อืม
ที่เรารู้สึกว่าเป็นวันที่ใจดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ทางกรุงเทพนะฮะเขาใช้หนี้
ครับ
BTS ได้เลยครับท่านผู้ชม
โอ้ย
เออนะในที่สุดนะครับวันนี้ที่รอคอยนะครับหลังจากไม่ได้จ่ายหนี้โหนานมากแล้วนะ <laughs>
อืม
นะครับในที่สุดนะครับทางโฆษกกรุงเทพนะครับคุณเอกวรัญญูอมรปานนะฮะก็ได้ พูดกับสื่อมวลชนนะบอกว่าเราจ่ายหนี้แล้วนะครับ 23,000 ล้าน
อืม
นะฮะ ก็ยินดี <laughs> ก็ยินดีกับทางกรุงเทพจริงๆ นะครับ อ่ะ เหตุการณ์ไปยังไงเอ่ยนะครับซึ่งคุณเอกวรัญญูอมรปานนะครับโฆษกกรุงเทพก็เปิดเผยถึงกรณีที่นะฮะทางกรุงเทพก็ได้มีการชำระหนี้งานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลหรือว่า E&M นะครับในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วง2ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตและช่วงแบริ่งสมุทรปราการ
อืม
มูลค่ากว่า 23,312 ล้านบาท นะฮะว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นการชำระแก่บริษัทกรุงเทพธนาคม จำกัด ของกรุงเทพเองตามที่สภากรุงเทพนะครับได้มีมติอนุมัติการรับโอนงานระบบเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมานะครับต่อมาก็ได้ผ่านมติของสภากรุงเทพนะครับ ในวงเงิน 23,488,692,200 บาทและได้ตั้งคณะกรรมการควบคุมงบประมาณดังกล่าวตรงนี้ด้วยนะครับ โดยทางโฆษกกทมนะฮะก็ได้บอกถึง3ประโยชน์นะครับที่เขาใช้หนี้ได้สำเร็จอ่ะก็คือ 1. กรุงเทพเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในงานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลอย่างสมบูรณ์สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเต็มที่ป้องกันข้อพิพาทในอนาคต 2อำนาจต่อรองในการบริหารจัดการเดินรถกับคู่สัญญามากขึ้นเนื่องจากเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่เป็นหัวใจสำคัญของการเดินรถ 3กรุงเทพมหานครสามารถประหยัดงบประมาณจากดอกเบี้ยในส่วนค่างานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลได้วันละกว่า3ล้านบาท
อืม
กรุงเทพมหานครขอยืนยันว่าได้ดำเนินการทุกอย่างด้วยความรอบคอบโปร่งใสตรวจสอบได้และยึดถือประโยชน์ของกรุงเทพมหานครเป็นสำคัญ นะครับก็กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะอ่ะ ก็นะฮะอย่างน้อยชาวกรุงเทพ แล้วก็ทุกจังหวัดก็สบายใจ นะครับแต่ว่า ในค่ารถไฟสายสีเขียวตอนนี้ก็คือว่าก็เก็บตังค์หมดแล้วไม่มีฟรีแล้วนะ
อืม
เก็บตังค์หมดแต่ตัวต่อขยายก็จะราคาคงที่15บาทแต่ว่าถ้าสายหลักก็จะขึ้นราคาไปตามระยะทางที่คุณไปอะไรอย่างนั้นนะครับ อ่ะ หวังว่าหลังจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเราว่าจะถูกลงไหม
อืม
อันนี้น่าลุ้นนะถูกลงหรือไม่อันนี้ต้องลุ้นกันนะครับแต่ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
หลังจากที่ BTS ได้ตังค์ 23,000 ล้าน
ครับ
ผมเห็นว่าหุ้นขึ้นประมาณ 2% นะฮะ
ครับ
2% เลยนะครับแสดงว่ารับข่าวดีกันเลยนะครับเพราะที่ผ่านมาตอนที่ BTS ทวงหนี้กทมเนี่ยหุ้นร่วงหุ้นร่วงหุ้นร่วงอย่างเดียวเลย
อืม ครับ
นะครับอ่ะหวังว่าอนาคตของรถไฟฟ้าสายสีเขียวจะสดใสขึ้น แล้วก็คนน่าจะแน่นขึ้นหรือเปล่า <laughs>
อืม
นะฮะอ่ะ นี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะฮะ
ครับผมสำหรับแคะข่าวในวันนี้นะครับผม ประจำวันนี้ครับผมวันที่5นะครับผมครั้งหน้าเจอกันนะครับผมวันศุกร์เหมือนกันเพราะว่าผมมีตัดถ่ายรายการเหมือนกันนะครับ
ครับผม นะฮะ อ่ะเจอกันแบบนี้นะฮะเวลาเดิมนะฮะ 3 ทุ่มตรงนะครับทางช่อง Fourtytv แบบนี้ทั้ง3ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็
ครับ
Twitch นะครับอาทิตย์หน้าก็ยังเจอกันหลัง Tech Tonight เหมือนเดิมนะ
ครับ
นะฮะมาดูกันนะฮะว่าจะมีข่าวอะไรอัปเดตกันบ้างนะฮะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับผมบัวภัคพลครับ
ครับ ผมไปเล่นทวัฒน์ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Fourtytv News ข่าวที่ตรง